สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเด็กๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเคยอยากจะเลี้ยงสัตว์อะไรบางอย่างแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงด้วยเหตุผลที่พ่อแม่บอกว่าเลี้ยงไม่ได้เรายังไม่พร้อมไหมครับแล้ววันนี้เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นกับออมเล็ตจนได้นะครับ
ไหมคะ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เอาไปมันเลี้ยงไม่ได้เข้าใจไหม
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
โอ้ เอาให้ออมเล็ตกินบ้างดิออมเล็ตเสียใจนะของโปรดออมเล็ตเนี่ย แม่ไม่ซื้ออันใหม่ล่ะซื้ออันใหม่ไหม ก็กินดิลูกกินได้ ไม่เป็นไรลูก พี่น้องกันก็ต้องกินด้วยกันได้นะ เอาร้องทำไมคะลูกไม่ต้องร้อง เอาอะไรเอาอะไรมองอะไร
จะเอาหมามาบอม
จริงๆจริง จริงๆออมเล็ตเขาเสียใจตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับว่าเขาอยากได้หมาปอมๆเนาะเดี๋ยวเพิ่มขึ้นลูกกับครึ่งคลิปให้ดูนะครับ อยากเลี้ยงหมาเหรอ เรายังไม่พร้อมเลี้ยงเข้าใจไหม ร้องทำไม ฮะ หนูอยากเลี้ยงมันหนูเลี้ยงไม่ได้บ้านเราเล็กเราต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆก่อนบ้านเดี่ยวมีสนามหญ้า
ขอให้มันอยู่ในบ้าน
มันอยู่ในบ้านไม่ได้อยู่คนไม่ได้มันต้องมีที่วิ่งเล่นเข้าใจไหม เลี้ยงเดี๋ยวต้องไปฉีดยาฉีดอะไรใครจะดูแลออมเล็ต
มีตังค์เหรอ
มันต้องมีบ้านมีที่ให้มันวิ่งเล่นเข้าใจไหม เดี๋ยวเมื่อถ้าเรามีบ้านออมเล็ตเลี้ยงไม่ได้เข้าใจไหม
เอาเด็กมีตังค์เหรอ
ลูกเอาตังค์ตัวเองไปซื้อ
ไหนตังค์มีเท่าไหร่ก่อน
เอาตังค์อะมันซื้อได้แต่เราเลี้ยงเขาอะเขาต้องมีที่มีสนามออมเล็ตเคยเห็นบ้านในทีวีบ้านยูทูบเบอร์ดังๆไหมที่เขามีสนามหญ้าให้มันวิ่งเล่นแล้วเราก็วิ่งเล่นกับเขาอะ มีบ้านให้เขาอยู่ติดพัดลมให้เขาถ้าเราเอาเขาไปตอนเนี้ยบ้านเราหลังเล็กมันเขาไม่มีที่วิ่งเล่นเขาจะไม่มีความสุขรู้ไหม ต้องรอให้เราพร้อมก่อนเข้าใจไหมคะ นะ หมาเนี่ยไม่ได้เลย
แต่เขาก็ปิดที่นี้เลย
โอ้ซื้อที่ไหนก็ได้ลูกหมาหมาซื้อที่ไหนก็ได้เข้าใจไหม หมาซื้อที่ไหนก็ได้อุ้ยนะ ไม่เป็นไรนะ
หันไปทางโน้นเนี่ยหันไปทางโน้น
เดี๋ยวไว้โตอีกหน่อยแล้วเรามีบ้านหลังใหม่ใหญ่ๆค่อยซื้อนะเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เอาไปมันเลี้ยงไม่ได้เข้าใจไหม
ลูกช่วยดี
ลูกช่วยเลี้ยงได้ไงล่ะ นะเดี๋ยวรอโตอีกหน่อยนะ รู้ไหมรอเรามีบ้านหลังใหญ่ๆก่อนแม่อูก็ชอบใช่ไหมปอมอ่ะ แม่อูก็ชอบแต่บ้านเราหลังเล็กเนาะแม่อูเนาะ
ตอนนี้ลูก10 ขวบ
ลูก10 ขวบลูกก็ต้องตั้งใจช่วยพ่อแม่ทำงานในซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอยู่เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมเดี๋ยวซื้อให้นะ เห็นไหมคือออมเล็ตอ่ะเขาเป็นคนรักสัตว์นะครับเขาชอบหมากับแมวมาตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะหมาพันธุ์ปอมๆนะเขาอยากเลี้ยงมากพ่อเอ็มเลยพาเขามาจากตรงเมื่อกี้ครับตรงเมื่อกี้มันมีหมานะคือเขาอยากได้หมามาก แต่คือบ้านเราเล็กใช่ไหมแม่อุบ้านเราเลี้ยงหมาได้ไหม ถึงเลี้ยงได้หมาก็ไม่มีความสุขใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีที่วิ่งเล่นถูกไหมใครจะพาเขามาขี้มาเยี่ยวทุกวันฮะออมเล็ต ออมเล็ตจะพาเขาออกมาเดินสนามทุกวันเหรอ ได้เหรอทำได้เหรอ แล้วใครจะพาเขาไปฉีดยาใครจะพาเขาไปถ่ายพยาธิฉีดยาทีละเป็นพันเป็นพันนะหมาพวกเนี้ยเขาต้องถ่ายพยาธิตลอดใช่ไหมแม่โอ้ แมวหมาตัวเล็กเขายิ่งอ่อนแอใช่ไหม อยากเลี้ยงปอมปอมไหม อยากเลี้ยงนะชอบสีอะไร ชอบสีอะไรคะ สีน้ำตาลออมเล็ตชอบสีขาวเหรอ
สีน้ำตาลมากเลย
อ๋อแต่เมื่อกี้ออมเล็ตยืนดูสีขาวมันเล่นกับออมเล็ตใช่ไหมตัวเมื่อกี้ตัวสีขาวมันเล่นกับออมเล็ตใช่ไหม
สีน้ำตาลที่คนอื่นเล่นอยู่
อ๋อคนอื่นเล่นสีน้ำตาลอยู่ใช่ไหมแล้วแม่อูชอบปอมสีอะไร
แม่อูชอบเคฟค่ะ
อ้าวแม่อูจะกิน <laughs> แต่จริงๆแม่อูก็เคยมองหมาพันธุ์ปอมเลยนะเคยมีอยู่ตอนปอะไรนะแม่อูป.1ป่ะที่แม่อูบอกว่าถ้าออมเล็ตสอบได้อะแม่อูจะซื้อปอมให้
แต่วันนั้นต้องที่หนึ่งเลยอ่ะ
ไม่ใช่ที่หนึ่งที่เท่าไหร่นะแม่อู
ที่ไม่เกินที่ห้า
หนึ่ง ไม่เกินที่ห้าได้ปอมเหรอ แล้วแม่อูเลี้ยงเองนะ
ให้พ่อเอ็มเลี้ยง
โอ้โห ออมเล็ตเอาไหมล่ะลองใหม่ไหมเอาไหมลองใหม่ไหม ออมเล็ตว่าการสอบได้ที่ห้ากับการรอซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะถึงจะเลี้ยงเขาได้ออมเล็ตจะเอาอะไร ออมเล็ตว่าอะไรออมเล็ตว่าอะไรง่ายกว่ากันระหว่างสอบได้1 ถึง 5กับรอเราซื้อบ้านหลังใหม่หลังละเป็น10 ล้านที่จะแบบมีสนามหญ้าด้วยอย่างเงี้ยออมเล็ตว่าแบบไหนง่ายกว่ากัน
ไม่
ซื้อบ้านใหม่ง่ายกว่าเหรอโอ้ซื้อบ้านใหม่10 ล้านง่ายกว่าสอบได้ที่ห้า
ต้องถ่ายคลิปเยอะๆแล้วแหละ
ไม่ใช่ออมเล็ตออมเล็ตสอบได้ที่ห้ามันง่ายกว่าถ้าออมเล็ตตั้งใจรู้ไหมตอนนี้ออมเล็ตก็เรียนพิเศษเสริมแล้วทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็คุมองนะครับเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วออมเล็ตก็จะเก่งนะ โอ้โหกินทั้งน้ำตานะเดี๋ยวพี่มาเวลาออมเล็ตร้องไห้พี่เอ็มชอบถ่ายคลิปนะแต่ตอนออมเล็ตไม่ร้องพ่อเอ็มก็ถ่ายแต่พ่อเอ็มจะไม่เปิดคอมเมนต์หรอกเพราะชอบมีคนมาว่าออมเล็ต ชอบมีคนมาว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทว่าขี้แงพ่อเอ็มเลยไม่อยากเปิดคอมเมนต์ให้ใครมาว่าลูกของพ่อเอ็มนะเพราะเขาก็มีเหตุผลเขายังเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะคนนี้ก็4 ขวบเองอ่ะร้องไห้ก็เป็นเรื่องปกติของเด็กออมเล็ตก็เพิ่ง7 ขวบเพิ่งจะ8 ขวบเนี่ยออมเล็ตร้องไห้ก็เป็นเรื่องของเด็กปกติใช่ไหมเดี๋ยวโตไปอีกสักหน่อยสักป.5 ป.6 เขาก็ไม่ร้องแล้วเขาก็โตแล้วตอนนี้ก็เป็นธรรมชาติพ่อเอ็มก็จะถ่ายเก็บ moment ไว้นะครับว่าตอนเด็กลูกเราร้องไห้ก็น่ารักนะร้องไห้ก็ยังสวยนะโตไปเราก็ไม่ได้เห็นลูกร้องไห้แล้วถูกไหมร้องเด็กกับการร้องไห้เป็นของคู่กันไหมแม่อู
ต้องให้แม่อูร้องไหมอะคะ
แม่อูร้องไห้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวตีนกาขึ้นไม่เอา <laughs> ตัวเองกินไปแล้วแบ่งให้พี่บ้าง
ก็ไม่น่าดูอยู่ดี น้องไปซื้อใหม่มาลูกอะ
ออมเล็ตนะมีอยู่2ทางเลือกที่ออมเล็ตจะได้หมาปอมๆนะคือสอบได้ที่1 ถึง 5กับซื้อบ้านใหม่ซึ่งซื้อบ้านใหม่เนี่ยมันน่าจะโอกาสยากนะมันต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะออมเล็ตรู้ไหมบ้านที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยยังผ่อนไม่หมดเลยเข้าใจไหมยังผ่อนกับธนาคารอยู่เลยนะ เข้าใจไหมคะ ออมเล็ตต้องตั้งใจเรียนนะถ้าอยากได้หมาปอมอ่ะ
ได้ ให้ป๊าป๊าขอตังค์ป๊าป๊า
หมาปอมเป็นหมาในฝันออมเล็ตนะครับผม
ขอตังค์100
ไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว เดี๋ยวไปซื้ออีกอันนึงก็แบ่งพี่ออมเล็ตด้วยนะเพราะพี่ออมเล็ตกินไปนิดเดียวเอง
ได้
แบ่งพี่ออมเล็ตด้วย ไม่พอใจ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  โอเคนะครับพ่อเอ็มก็มาเดินห้างนะครับแล้วก็พอดีเมื่อกี้เจอเขาแบบขายสุนัขนะครับเป็นลูกหมาพันธุ์โปรดของเขานะเขาไปดูแล้วเขาก็เลยเสียใจนะพ่อเอ็มก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ว่าทำไมเขาถึงร้องไห้นะครับโอเคคลิปนี้ไปละใครอยากให้พ่อเอ็มเปิดเม้นต์หรือไม่เปิดเม้นต์ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับคลิปนี้พ่อเอ็มไปละสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบายครับยิ้มหวานหน่อยแล้ว ยิ้มหวานให้ดูหน่อยเร็วเอาเคปลงเลยยิ้มหวานกันเร็ว
ไม่เห็นไม่เห็นเลยค่ะ
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆโอ้
ยิ้มแบบ
อยากได้หมาอยากได้หมาโอ้ไม่เป็นไรนะ เป็น
นะไม่
หมาน้อยของพ่อแม่ก่อนนะโอ้แลบลิ้นหน่อย
เสียใจจริงนะ แลบลิ้นหน่อยแลบลิ้นหน่อย
โอ้หมาตัวนี้เชื่องจังเลยโอ
แล้วแลบลิ้นก่อนเดี๋ยว้ แลบลิ้นก่อนเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
เป็นหมาน้อยของพ่อ <laughs> น่ารักจะตายเลยไม่ทำนะพ่อเอ็มแลบลิ้นให้ดู
น่ารักไหม
แลบลิ้น
น่ารักกว่าอีก
เอาเลยทำสิ
เอาเลยทำให้หน่อยด้วย
อันนี้หมาป่วยไปแล้วครับบ๊ายบาย